สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมจะมาอัปเดตโกดังบางนานะครับผมตอนนี้ราคาประกาศออกมาแล้วนะครับ แทบจะทุกคันแล้วนะครับผม ราคาตอนนี้ก็มีที่เพิ่งประกาศมาเลยคือเป็นตัว D-Max ตอนเดียวตู้อลูมิเนียมนะไมล์เริ่มต้น ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับปี ยี่สิบ นะเดี๋ยวแซมพาไปดูรถเด็ดๆเลยนะครับผมนะรวมไปถึงสี่ประตูตัวเตี้ยตอนนี้รถก็เริ่มจะทยอยหมดแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีไมล์น้อยๆอยู่นะครับไมล์ สามหมื่น สี่หมื่น ยังมีอยู่เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมแซมฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับ ฝาก เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรถหมดสัญญาเช่าดีๆของแซมนะครับผมฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่า ที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมด้วยนะครับผมมาไปเลยไปอย่างเร็วๆนะเพราะวันนี้ ฝนจะห้ำหัวแซมอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวรีบไปมาเดี๋ยวเราเริ่มจากในในโกดังก่อนนะครับผมในโกดังตอนนี้นะตอนนี้ก็พวกฮุนไดยังว่างอยู่นะครับฮุนไดแกรนด์สตาร์เล็กพรีเมียมคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเลขไมล์แสนสามนะครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผมรุ่นแกรนด์สตาร์เล็กพรีเมียมนะส่วนฮุนไดสตาร์เลียคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน คันนี้สวยกิฟเลยบอกเลย รุ่น S นะครับคันนี้ Staria รุ่น S ราคาอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทก็ยังว่างอยู่นะครับผม นี่นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาโทรมา ตามเบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะเดี๋ยวแซมจะทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้เลยทั้งทั้ง ทั้งอ่าทั้งคลิปนะครับผม ส่วนอ่าเอาพาดสองเจ็ดสองสองคันนี้ลูกค้าแซมจองนะครับซื้อเงินสดนะ รอรับรถนะครับผมส่วนคันนี้ยังว่างอยู่นะ หนึ่งแสนราคาหนึ่งแสนอ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันนะครับผมนี่นะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนเจ็ดถึงแสนแปดนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดนะครับผมเอาผาดนะ ส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวเอาผาดน้ำมันนะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนห้านะครับเป็น สามจุดห้า วี ไอ พี เป็นตัวน้ำมันนะครับคันนี้ราคายังไม่มานะ รอนิดนึงส่วนคันนี้ราคายังไม่มา ส่วนคันนี้มาแล้วนะครับตัว Sprinter สามหนึ่งเก้า ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับราคาอยู่เอ่อ หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ ส่วนเบนซ์เบิร์นก็มีนะเรื่องราคาเดี๋ยวใครสนใจก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผม มี Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ไมล์แสน ประมาณแสนสามหรือแสนห้านี่แหละ ปี สองพันยี่สิบ ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมนี่นะ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะ ส่วนใครดูเป็นน้ำมัน คันนี้ก็สวยน่าสนใจนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่น สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม แต่แซมบอกก่อนนะ คันนี้มีการเก็บงานสีมาประตูหน้ากับประตูหลังนะ เก็บงานมาแล้วนะ ใครสนใจก็ทักมาก็แล้วกัน ราคาน่าสนใจนะครับ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท กับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนี่นะ ส่วนคันนี้ สอง คันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ปี ยี่สิบสาม หนึ่งจุดแปด E Sport ไมล์ เจ็ดหมื่น นะ ราคา หกแสนหกหมื่น บาทนะ ส่วนคันนี้ล้านสองนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผม สวยกริบนะครับ มาเดี๋ยวแซมพาไปดูตัวรถที่แซมเตรียมที่จะส่งมอบอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับ มี Fortuner นะ Fortuner รถเพิ่งเข้าแต่แซมจองแล้ว Fortuner คันนี้เป็น Fortuner ปี สิบเจ็ด นะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าหน้าดิสหลังดัมอ่ะหน้าเป็นดิสสี่ล้อนะคันนี้ไมล์แสนแปด ลูกค้าแซมจองมาแล้วนะครับผมจัดไฟแนนซ์อยู่นะ ลูกค้าจากชลบุรีติดตามแซมมาต้องใช้คำว่านานมากนะเจอรถที่ถูกใจมาดูรถแล้วจองเลยนะครับจองแล้วนะครับผมคันนี้นะจัดไฟแนนซ์อยู่ ส่วนคันนี้ลูกค้าแซมเตรียมรับรถนะครับปลายเดือนนี้นะจองแล้วซื้อเงินสดอ่ะไฟแนนซ์โทษทีครับซื้อไฟแนนซ์ส่วนคันนี้ โฟร์ wheel ของแซมลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฟรี โฟร์ wheel ปี ยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นเอง ลูกค้าเตรียมรับรถวันอังคารนี้แล้วครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ cab โฟร์ wheel นะครับนี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแซมพามาดูในส่วนของตัวหัวเดี่ยวที่แซมบอกนะกลุ่มนี้แซมแจ้งราคาก่อนนะครับถ้ารถเกรดเกรด A กลุ่มนี้นะถ้ารถเกรด A เกรด A ตัวนี้นะครับราคาอยู่ สามแสนสองพัน บาทนะครับคำว่าเกรด A คือไมล์ไม่ข้ามแสนห้าโครงสร้างสวยๆนะครับผมนี่ในนี้จะมีไมล์หลักหมื่นจอดอยู่สองคันนะครับผมคันแรกคือหนึ่งหนึ่งห้าสองนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับส่วนอีกคันหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่เก้า ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับสองคันนี้เป็นรถเกรด A นะครับราคา สามแสนสองพัน บาทนะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่เดี๋ยวแซมพาไปดูข้างนอกมีไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โคตรสวยเลย นะ ส่วนถ้าไมล์แสนห้าขึ้นจะเป็นเกรด B นะครับ จะราคาถูกกว่าหมื่นหนึ่ง จะอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะ เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับ ตู้ทึบนะ เปิดได้เฉพาะด้านท้ายนะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่นี่นะ ความสูงแซมคาดการณ์น่าอยู่ประมาณสองเมตรสามจากพื้นดินนะครับ จากยางพื้นดิน ล็อตนี้ เขาจะ เป็นในส่วนของเสริมแหนบมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ล้อผ่า <coughs> ไม่ใช่ล้อผ่านะ นี่เสริมแหนบ แต่เป็นล้อเดิม แต่ไม่ใช่ล้อผ่าเนี่ยเสริมมาแล้วลงเล่ม หน้า สิบแปด ให้เรียบร้อยแล้วให้ดูเนี่ยเสริมแหนบมาแล้วนะครับผมมา ส่วนโซนนี้ก็แซมว่าเคยพูดไปแล้วเนาะโซนในส่วนของการ ให้เช่ารถให้เช่าเป็นรายสัปดาห์รายเดือนพวกนี้นี่พวกนี้นะ นี่ติดต่อมาก็แล้วกันนี่เบอร์นี้นะรถให้เช่ามี ออร่ากู๊ดแคทมีอัลพาร์ดมี นี่ วี ออส เอช อาร์ วี มิว เอ็กซ์ ต่างๆ นะครับผมมาเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกละเดี๋ยว อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับมาดูคันนี้ก่อนเลยสองคันนี้ราคาน่าสนใจนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่นะครับเป็นรีโวตอนเดียวนะครับ หลังคาจะมีอยู่สองแบบให้เลือกนะครับปี ยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่นะครับ คันซ้ายมือของแซม เจ็ดแปดเก้าสอง คันนี้นะ ไม่อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับปี ยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่นสี่พัน โดยประมาณนี้ ส่วนคันนี้ ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแต่ไม่แสนเจ็ดหมื่นเก้าจะราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนี่นะ เปิดได้สามแถวอ่ะสามทิศทางโทษทีครับ สามทิศทางนะ นี่นะ นี่ด้านข้างซ้ายข้างหลังแล้วก็ด้านขวานะ ความสูงจะแตกต่างกันนะ ราคา สามแสนสองหมื่น ประมาณนี้ สามแสนสองหมื่น สามแสนสามหมื่น โดยประมาณนี้นะครับสองคันนี้ นะครับผมนี่นะ นี่ นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว วีออสตอนนี้ วีออสมีจัดแคมเปญนะครับจัดแคมเปญนะ ลูกค้ารับรถภายในเดือนนี้นะครับหรือตัดยอดภายในเดือนนี้นะ ลดไปหมื่นหนึ่งเลยนะจากสองเก้าเก้าเหลือสองแปดเก้านะครับผม คันที่แซมแนะนำเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยวีออสเป็นรถจากหน่วยงานเนี่ยตามนี้เนาะเป็น ลอกสติกเกอร์แล้วก็สวยเลยนะครับผม มาบอกก่อนแวะก่อนคันนี้มีเนื้อคู่นะครับมีเจ้าของนะติดจองนะครับ โฟร์ wheel นะติดจองละตอนนี้ราคาเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เองปี ยี่สิบเอ็ด สามพัน โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะครับติดจองแล้วนะ ลูกค้าถามมาเยอะเลย มามี วีออสแซมแนะนำคันนี้นะครับสองสามแปดสี่นะครับ ปี ยี่สิบ คันนี้ไม่เพียง เก้าหมื่น เองพอลอกออกมาจะเป็นสีบอลเงินนะ นี่ นี่ ย้ำอีกทีนะครับ ออกรถภายในเดือนนี้ราคาเหลือปะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแซมแนะนำสองสามแปดสี่นะครับลอกมาแล้วเป็นสีบอลเงิน นะครับผมเดี๋ยวจัดการลอกให้หล่อๆเลยนะครับผม มีรีโว่ หน้าหล่อแนะนำคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นตัว Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น เอง ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สวยมากหน้าหล่อนะดู Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดานะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้สวยมากใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้ทักมาโทรมาตามเบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะ แซมบอกเลยว่าสวยนะครับเกียร์ธรรมดานะ ไม่มี Carryboy นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เกียร์ออโต้ ไมล์ตอนนี้จะอยู่ประมาณแสนเก้าแล้วนะ เกียร์ออโต้ตอนนี้ราคาอยู่ สามแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ สามแสนแปดหมื่นสามพัน ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันเป็น cab เตี้ยออโต้นะได้ Carryboy นะครับ ก็ใครอยากได้เกียร์ธรรมดาก็สีบรอนซ์เงินใครอยากได้เกียร์ออโต้ก็ตัวนี้เพิ่มอีกประมาณหมื่นกว่าบาทได้เกียร์ออโต้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม ไปเดี๋ยวไปต่อ นะเขามี วีออส อยู่ แต่คันนั้นที่แซมแนะนำนะลองดูแล้วกันนะครับผม ส่วนสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับรถเกรด A นะครับผม ราคานะ จะอยู่ สี่แสนสองพัน บาทนะครับรถเกรด A นะนี่ หน้า Z Edition นะครับ เตี้ยเกียร์ธรรมดาหก speed ได้ Carryboy ทรงเสมอหัวเก๋งนะนี่ นี่ยังมีรถให้เลือกอยู่นะครับผมก็ใกล้แล้วใกล้แล้วที่ทางพ่อค้าจะยกไปแล้วนะครับน่าจะอีกไม่เกินสัปดาห์หน้านี้ยกไปหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคุยกันข้างในละเขาจะยกหมดเลยนะ นี่นะ นี่นี่ นี่เนี่ยให้ดูเนี่ย พวกพ่อค้าเนี่ยเขามาดูรถกันแล้วนะเตรียมที่จะยกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มหายไปหมดแล้วนะครับผมเริ่มหายแล้ว นะครับ คันที่แซมอ่าที่แซมคัดไว้เนี่ยอยู่มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะลูกค้าแซมจองมาแล้วคนหนึ่งจากพิษณุโลกนะเตรียมรับรถ วันเสาร์นี้ละนะครับไม่ต้องเก็บงานเลย นะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปดูคันที่แซมล็อกเอาไว้นะครับผม แล้วก็ล็อกโคก็ยังไม่ไปนะครับล็อกโคปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับล็อกโค ปี ยี่สิบ สองจุดแปด ขับสองเกียร์ออโต้นะคันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะยังว่างอยู่นะ สองจุดแปด ออโต้ขับสองนะครับคันนี้ว่างอยู่ใครอยากได้รูปภาพคันนี้ทักมาก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มีมีหัวเดี่ยวแบบนี้อีกคันหนึ่งแต่จำราคาไม่ได้ละเนี่ย เป็นตะแกรงนะครับด้านท้ายเป็นตะแกรงปียี่สิบเอ็ด นะครับ มาเดี๋ยวแซมพาไปดู ดีแม็ก ตัว Highlander คันหนึ่งดีกว่าคันนี้น่าสนใจนะไม่เยอะจริงแต่ราคาน่าสนใจ ปียี่สิบนะครับนี่เกียร์ออโต้นะ Highlander หนึ่งจุดเก้า ปีสองพันยี่สิบเลขไมล์ สองแสนสองพัน ราคา สี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคันนี้น่าสนใจนะไมล์เข้มจริงแต่รถสวยนะ แล้วราคาน่าสนใจ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาทใครอยากได้รูปภาพคันนี้ทักมาก็แล้วกันเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผม นี่มาเดี๋ยวพาไปดูไมล์หมื่นละ ล็อตนี้นะ โอ้เดี๋ยวมีลูกค้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูคันสี่ประตูก่อนดีกว่าคันที่แซมคัดไว้นะ สี่ประตูไมล์สี่หมื่นอยู่ไหนเอ่ย นี่คันนี้คันแรกนะสวย สี่สามเก้าหนึ่งนะครับไมล์สี่หมื่นนะครับเกียร์ธรรมดาสวยเลย สี่แสนสองพัน บาทนะ นี่นะ ก็มีอะไรอีก เดี๋ยวไปไวนิดนึงฝนจะตกแล้วนะครับผม เนี่ยดูฝนจะมาแล้วฟ้าฟ้าร้องแล้วตอนนี้มาดูคันนี้บ้างสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผมคันนี้นะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม มีคันเดียวนะครับสี่เตี้ยออโต้มีแค่คันนี้คันเดียวสวยมากบอกเลยคันนี้สวยกริบเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะใครสนใจทักมานะหน้าหล่อหล่อสมชื่อมีคันเดียวนะครับผม มาดูสี่ประตูที่แซมแนะนำสี่ห้าห้าศูนย์นะครับคันนี้ก็ไมล์น้อยครับไมล์ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน ก็ยังว่างอยู่นะสี่ห้าห้าศูนย์คันนี้รถสวยครับ ก็มีเก็บงานนิดนึงตัวนี้กันชนหน้ากับ แก้มหน้าซ้าย นะที่เหลือสวยกริบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม สวยๆเลย นะครับ เหลือค่อนข้างเยอะนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับไม่เกินสัปดาห์หน้าพ่อค้ายกไปหมดแล้วนะ เตรียมตัวเตรียมตัว แล้วก็สี่ประตูคันสุดท้ายที่แซมแนะนำคันนี้ไมล์สามหมื่นหรือว่าสามหมื่นสองนี่แหละ สวยมากคันนี้นะสี่ห้าสี่ศูนย์นะ สามหมื่น ประมาณนี้นะครับ สามหมื่นสองโดยประมาณนี้นะคันนี้สวยนะครับผม เดิมทั้งลำนะครับผมนี่นะ นี่ว่างอยู่ แล้วก็คันที่ลูกค้าแซมเตรียมมารับรถนะก็ เหมือนเขาเอาไปสปาแล้วแน่เลย อ๋อนะขับไปละ เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้ไม่เป็นไรนะ โอ้เดี๋ยวฝนมาละนะ มาเดี๋ยวมาดู Smart Cab คันนี้ราคาก็ยังไม่มาสักทีนะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ สองหมื่น เอง เนี่ย Smart Cab เกียร์ออโต้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ รุ่น E พัทนะครับ ไมล์ สองหมื่นสี่พัน ราคายังไม่มานะคันนี้ราคายังไม่มานะครับผมนี่ แต่แซมมีรูปแล้วใครสนใจทักมาก็แล้วกันคันนี้นะ โอ้ฝนมาแล้ว รถตู้ตอนนี้ไมล์หลักหมื่นยังมีอยู่นะครับ สี่ห้าหมื่น หกหมื่นยังมีอยู่นะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ เท่ากันทั้งล็อตนะ เดี๋ยวไปไวนิดนึงนะครับ ฝนหำหัวแล้ว นะ นี่นะ แปดแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ ไมล์ตอนนี้ สี่หมื่นเก้า ห้าหมื่น หกหมื่น ยังพอมีอยู่นะครับผม ไมล์น้อยๆนะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ อ่ะ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ม้า นะครับผม นี่ นี่ลูกค้าก็กำลังเลือกรถอยู่เลย นะครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูคัน D-Max ตอนเดียวตู้อลูมิเนียมดีกว่า ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน เอง นะครับ ลูกค้าดูรถอยู่นะครับ คัน หนึ่งสี่แปดสาม คันนี้นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นสองพัน นี่คันนี้เลย ไมล์น้อยที่สุดของกลุ่มนี้แล้วนะ เดี๋ยวขอเบิกกุญแจก่อนแซมเบิกมาละแต่ หาไม่เจอแน่เลย หนึ่งสี่ อ่าเจอพอดี นี่กุญแจกุญแจตามนี้นะหนึ่งสี่แปดสาม เดี๋ยวให้ดูภายในกริปมาก ให้ดูไมล์ด้วย อ่ะดูเบาะดูเบาะเขานะสวยนะ ตึงเปี้ยเลย นะ อ่ะ ให้ดู สตาร์ทด้วยชึ่ง นี่ดูไมล์ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับไมล์แท้ นะครับสวยนะ ไมล์เจ็ดหมื่นอ่ะห้าหมื่นสามนะครับรถเกรด A นะครับ ว่างอยู่นะว่างอยู่นะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้ก็ทักมาก็แล้วกันนะหนึ่งสี่แปดสามนะแซมมีรูปไว้นะครับผม สี่อ่า สามแสนสองพันบาทนะครับผมนี่นะ คันนี้ไม่แสนห้า นะครับผมแสนห้า ส่วนหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก คันนี้ไม่แสนห้าเก้าคันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่แสนห้าขึ้นเนี่ยจะราคาอยู่ สองแสนเก้าหมื่นสองพันนะจะถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเพราะว่าไม่แสนห้านะ แล้วก็คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับรีโว่ไมเจ็ดหมื่นปียี่สิบเอ็ดดู ไมล์เจ็ดหมื่นปียี่สิบเอ็ดนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผมคันนี้นะ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับผม นี่นะ เป็นตู้คาโก้ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับผม โอเคประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าฝนมาละนะครับผมก็ ใครสนใจคันไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวแซมจะ ส่งรูปให้ดูฝนตกละ อันนี้มาจริงแล้วโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันฝนตกแล้วนะครับผมฝนตกพอดี นะครับผมเนี่ยฝนมาละนะครับผมก็ เดี๋ยวแซมเอาเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะฝนตกละนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของแซมมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปก่อนไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ